โอ้ไม่ร้องไม่ร้อง ครับโอ้ โอ้ไม่ร้องไม่ร้องลูก ทำดีทำดีทำดี เป็นอะไรเป็นอะไร หืม ทำดีตวน โอ้หนูเป็นอะไร โอ้ ทำดีทำดี ไม่ร้องไม่ร้อง โอ้ หนูปวดเหงือกแล้วลูกโอ้ อืม โอ้น่าสงสารเด็กไม่เคยร้อง โอ้ อืมอืม ครับโอ้ อืม ครับโอ้ ไม่จะทำไงเห็นโอ้ อืม